เมนูวันนี้คือ ข้าวราดแกงมัสมั่นไก่ทอดกรอบ ความหอมของแกงโบราณ ผสมกับความกรอบแบบสตรีทฟู้ด
เริ่มด้วยหมักไก่ด้วยน้ำปลา เกลือ และกระเทียม คลุกแป้งบางๆ เพื่อให้ทอดออกมากรอบนาน ไม่อมน้ำมัน
สำหรับน้ำแกง ใช้หัวกะทิเคี่ยวให้แตกมัน ใส่พริกแกงมัสมั่น ผัดจนหอมเครื่องเทศลอยออกมา เติมหางกะทิ ใส่มันฝรั่ง หอมใหญ่ อบเชย ใบกระวาน และลูกกระวาน เคี่ยวจนทุกอย่างนุ่ม และน้ำแกงงวด
ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะขามเปียก ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไป เคี่ยวจนข้นหอม
ตักข้าวหอมมะลิร้อนๆ ราดแกงมัสมั่นเข้มข้น แล้ววางไก่ทอดกรอบชิ้นโตลงด้านบน
โรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่วและหอมเจียว เท่านี้ก็ได้เมนูสุดฟิน ข้าวราดแกงมัสมั่นไก่ทอดกรอบ จานเดียวที่ทั้งหอม มัน กรอบ และลงตัวทุกคำ